โอเคครับผมสวัสดีครับ <laughs> สวัสดีครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับผมก็ คลิปนี้นะครับก็คือคลิปที่ ผมตั้งใจที่จะ บันทึกเอาไว้ก่อนหน้าเพราะว่านะครับผมก็ไม่รู้ว่าช่วงปลายปีไปแล้วเนี่ยผมจะว่างหรือเปล่านะครับเพราะว่า โลโก้ของอนุชาเนี่ยคือประจำนะครับประจำถ้าใครติดตามมาหลายปีแล้วเนี่ยปีนี้ก็เป็นปีที่4แล้วนะครับอนุชาเนี่ยมาบ้างหายบ้างนะครับมามาให้หายมามาให้หายคือไม่ค่อยมั่นคงนะครับไม่ค่อยแน่นอน เพราะว่าอนุชาเนี่ยก็ต้องไปทำอย่างอื่นด้วยคือไม่ได้มา บันทึกคลิปเพื่อทำนายดวงอย่างเดียว ก็เลยคิดว่าจะทำคลิปนี้ล่วงหน้านะครับ เอาเนาะไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงนะครับขี้เกียจพูดมากนะเพราะว่าโดนบ่นมาหลายคลิปแล้วว่าเกริ่นเยอะเหลือเกินนะครับถ้าใครติดตามอนุชามานานเนี่ยน่าจะเข้าใจนะอนุชาชอบพูดนำร่องก่อนเพื่อเป็นการอุ่นเครื่องแล้วก็ อยากจะให้ทุกคนรับรู้ว่าการทำนายดวงเนี่ย มันไม่สามารถที่จะ กำหนดชีวิตของเราได้นะครับทุกคนเป็นคนกำหนดชะตาชีวิตของตัวเองด้วยขาด้วยก้าวเดินของตัวเองไม่ใช่ด้วยลมปากของหมอดูท่านไหนนะครับนะทุกคนเป็นคนกำหนดเองรับฟังโดยการใช้วิจารณญาณนะครับรับฟังสนุกสนุกก็ได้ฟังขำๆเพลินๆก็ได้นะครับอะไรที่ไม่ดีก็ทิ้งไปอะไรที่ดีก็เก็บไว้เป็นกำลังใจเนาะ แต่อย่าเชื่อว่าหมอดูจะเป็นคนกำหนดชีวิตคุณได้เพราะคุณเองต่างหากต้องเป็นคนกำหนดชีวิตตัวเองนะครับ ดวง ปี64นะครับคือผมเนี่ยผมไม่รู้จะทำอะไรไงคือในช่วงที่ทำช่วงที่ยุ่งในเรื่องงานนะปกติเนี่ยคือมันก็ยุ่งแต่พอเวลาว่างเนี่ยเฮ้ยก็ ไม่รู้จะทำอะไร ดูทีวีดูบอลดูอะไรไป ก็เลยเปิดไพ่ถามไพ่นะครับคือเปิดไพ่ออกมาแล้วถามไพ่ว่า ปี64เนี่ยปีหน้าปีพุทธศักราช2564เนี่ยราศีไหน เด่นที่สุด พอถามไปปุ๊บว่าราศีไหนเด่นที่สุดเนี่ยก็กลับมาคิดอีกทีว่าเอ้ยถ้าถามว่าราศีไหนเด่นที่สุดเนี่ย ก็สู้ดูไปทีละราศีเลยดีกว่าหมดเรื่องเนาะก็เหมือนกับที่ทำมาทุกๆปีเนาะก็เลยนั่งดูเปิดไพ่ดูทีละราศีเริ่มจากราศีมังกรก่อนนะครับคลิปนี้ถือว่าเริ่มต้นราศีมังกร ดวงประจำปีพุทธศักราช 2564 ปีหน้า เรื่องงานเรื่องเงินเรื่องความรักเป็นอย่างไร เอานี้เอาแบบย่อๆก่อน เรื่องงานนะครับผมเปิดไพ่มาเนี่ย คือถามว่ามันโอเคไหมคือถ้าถามว่าไพ่ดีๆมีไหมไพ่ดีๆก็มีนะครับไพ่เสียๆก็มีเหมือนกันนะ ภาวะการงานของชาวราศีมังกรนะ คิดว่าในช่วงปี64จะเริ่มต้นด้วยความยุ่งยากก่อน เริ่มต้นด้วยความยุ่งเหยิงก่อนแล้วก็ เริ่มต้นเนี่ยมันก็จะดำเนินต่อเนื่องไปนะไม่ใช่แค่ว่าเริ่มต้นแล้วก็หายไปเริ่มต้นแล้วก็ดำเนินต่อเนื่องไปด้วยความยุ่งยากและยุ่งเหยิงก่อน ไม่ว่าจะเป็นธุรกิจส่วนตัว ไม่ว่าจะเป็นงานที่เราเป็น ลูกจ้างเขาหรือว่าเป็นข้าราชการหรือว่าเป็นพนักงานออฟฟิศหรือไม่ว่าจะทำธุรกิจอาชีพใดๆปี64จะเริ่มต้นด้วยความยุ่งยาก อึดอัดหรือว่าอาจจะเป็นเพราะช่วงฟื้นตัวจากโควิดคือณปีนี้ปี63เนี่ยมันก็ยังไม่อาจจะยังไม่ฟื้นตัวเต็มที่ นะครับแต่ปี64เนี่ยมันกำลังจะทำท่าเหมือนกับว่าจะเริ่มฟื้นตัวขึ้นเราเองก็เป็นหนึ่งในกลุ่มนั้นที่ว่าอยู่ในระยะฟื้นตัวจากความเจ็บปวดฟื้นตัวจากความบอบช้ำ ถ้าธุรกิจบางคนนะล้มไปพับไป นี่แหละปี64ก็กลับมาเริ่มต้นแต่การเริ่มต้นนะมันไม่ใช่ง่ายๆนะครับต่อให้คนที่รวยกว่าเราเนี่ยเขายังลำบากและเดือดร้อนเลยเนาะคนที่รวยกว่าเราเนี่ยเขายังลำบากและเดือดร้อนนะครับนับภาษาอะไรกับเราเนี่ยที่เป็นคนธรรมดาเนี่ยเราจะไม่ได้รับผลกระทบ แน่นอนเราก็ต้องค่อยๆปีนป่ายกลับขึ้นไปอีกนะครับ ธุรกิจการงานไม่ง่ายแต่อย่าลืมว่าที่ผมพูดอ่ะมันมีไพ่ดีอยู่ด้วยมันมีไพ่การงานที่ดีอยู่ด้วยผมคิดนะว่าเอาเฉพาะในช่วงครึ่งปีแรกของปี64นะมันเริ่มต้นด้วยความลำบากก็จริงแต่ในช่วงพอมันผ่านไปเข้าสู่ช่วงกลางๆถึงช่วงปลายๆเนี่ย มันน่าจะดีขึ้นนะครับเพราะไพ่ดีที่ขึ้นมาเนี่ยมันมีไพ่ที่เกี่ยวข้องกับการปรับเปลี่ยนและโยกย้ายขึ้นมาอย่างชัดเจนก็เลยคิดว่าบางคนนะถ้ามีธุรกิจนะพอกลับมาได้เนี่ยมันจะมีการปรับเปลี่ยนอะไรบางอย่างรวมถึงการขยับขยายถ้าบางคนมีสายป่านที่แข็งแกร่งพอเนี่ยอาจจะได้ขยับขยายด้วยซ้ำอย่าง ขยับขยายเปลี่ยนแปลงร้านจากร้านเดิมถ้าสมมตินะทำธุรกิจส่วนตัวอยู่เนี่ยถ้าร้านเดิมเนี่ยมันปิดไปเพราะโควิดหรือปิดไปเพราะเหตุผลอะไรก็ตามแต่ เรากลับมาสู้ใหม่อีกครั้งหนึ่งเริ่มต้นด้วยความยากลำบากอีกครั้งหนึ่งก่อร่างสร้างตัวใหม่ในที่ใหม่สถานที่ใหม่หรืออาชีพใหม่หรือว่าการค้าขายในรูปแบบใหม่หรือว่าอาจจะเป็นรูปแบบเดิมแต่ว่าเปลี่ยนทำเลใหม่เปลี่ยนอะไรใหม่หรือว่าปรับเปลี่ยนใหม่หรืออาจจะเป็นร้านเดิมก็ได้แต่มีการปรับเปลี่ยนใหม่ทุกอย่างมันเกี่ยวข้องกับการเปลี่ยนแปลงและการขยับขยายทั้งสิ้น ก็เลยมองในแง่ดีว่าเฮ้ยมันก็ดีนี่หว่าแม้ว่ามันการเริ่มต้นเนี่ยมันจะเหนื่อยเพราะเราก็รู้อยู่แล้วนะว่าบางทีเนี่ยเราอาจจะไม่มีเงินทุนเงินรอนอะไรมากมาย เดือดร้อนเหมือนคนอื่นเขาแหละมันก็เลยต้องเหมือนกับเริ่มต้นนับหนึ่งใหม่เลยแต่ไพ่ที่เหลือนะมันเป็นไพ่ที่ดีก็เลยมองว่าเฮ้ยก็น่าจะโอเคเหมือนกันนะในช่วงครึ่งปีแรกของปี64ส่วนผู้ที่ทำอาชีพพนักงานออฟฟิศหรือว่าพนักงานข้าราชการเนี่ย คุณก็เหนื่อยเหมือนเดิมนะครับคือมันจำเจอ่ะคือเข้าใจว่ามันจำเจมันเบื่อหน่ายแต่ว่า เซ็งเบื่อก็จริงแต่ช่วงพอผ่านช่วงที่เซ็งช่วงที่เบื่อช่วงที่จำเจไปเนี่ยมันอาจจะมีอะไรดีๆเข้ามาผมใช้คำว่าอาจจะเพราะผมก็ไม่รู้ว่าคุณจะเจออะไรเพราะว่าอาชีพข้าราชการเนี่ยหรือว่าอาชีพพนักงานออฟฟิศเนี่ยมันเป็นอาชีพที่จำเจที่สุดในโลกนะครับใช้คำว่าจำเจที่สุดในโลกก็ได้มันอยู่อย่างเก่าอ่ะมันก็วนไปวนมาอยู่กับหน้างานเดิมๆต่อให้มีการโยกย้ายปรับเปลี่ยนอะไรมันก็ต้องเจอกับเรื่องเดิมๆตลอดไป มันไม่เหมือนกับการค้าขายเนี่ยบางทีเขาก็ไปทำนู่นทำนี่ได้เสริมเติมแต่ง นะ พนักงานออฟฟิศพนักงานข้าราชการเนี่ยก็ต้องเจอแต่รูปแบบเดิมๆปัญหารูปแบบเดิมๆเรื่องเดิมๆแต่ถ้ามันจะดีขึ้นในช่วงปี64เนี่ยผมก็คิดว่าสิ่งที่น่าจะดีขึ้นก็คือเรื่องตำแหน่ง เรื่องตำแหน่งเรื่องการปรับเปลี่ยน นะครับถ้าคุณเดินเรื่องในการปรับเปลี่ยนหรือโยกย้ายอะไรเนี่ยแล้วปี63เนี่ยยังไม่มีโอกาสเนี่ยผมว่าปี64น่าจะมีอะไรที่ดีขึ้นหรือบางคนน่ะ ตัดสินใจแบบฟ้าผ่าเลยคือย้ายงาน ลาออกไปเปลี่ยนไปทำงานที่ใหม่เนี่ยก็มีแนวโน้มเหมือนกันเพราะอย่างที่ผมบอกไงว่าไพ่โยกย้ายปรับเปลี่ยนมันขึ้น มันอาจจะลำบากสำหรับคุณหน่อยในการหางานเพราะว่าช่วงนี้ใครก็หางานยากหางานลำบากแต่ปี64มันก็ไม่แน่สำหรับคุณนะครับถ้าคุณคิดจะปรับเปลี่ยนก็ แนะนำว่าอาจจะเป็นหนทางที่ดีสำหรับคุณในการเปลี่ยนองค์กรเปลี่ยนที่ทำงาน ถามว่ามีโอกาสไหมก็น่าจะมีโอกาสเหมือนกันนะครับเพราะไพ่ดีๆมันก็ขึ้นมา ข้าราชการเนี่ยโยกย้ายปรับเปลี่ยนเปลี่ยนตำแหน่งเปลี่ยนแผนกเปลี่ยนที่ทำงาน ผมคิดว่ามีลุ้นเหมือนกันหรือบางทีบางคนเนี่ยอาจจะได้เปลี่ยนแล้วตั้งแต่ปีที่แล้วคือปี63เนี่ยนะคือบางคนอาจจะได้ปรับเปลี่ยนตั้งแต่ปี63แล้ว แต่ว่าพอไปอยู่ที่ใหม่เนี่ยมันก็เหมือนกับว่า มันก็ดีจริงๆอ่ะแต่ว่าพอผ่านเข้าสู่ช่วงปี64เนี่ยมัน การงานมันก็ค่อนข้างยุ่งเหยิงเหมือนกับว่าเราไปปรับตัวไปเริ่มต้นใหม่เนี่ย มันก็ยังอยู่ในช่วงจูนอยู่ในช่วงปรับตัวอยู่ แล้วพอปรับตัวได้เนี่ยมันก็เริ่มดีขึ้นเริ่มทำให้เรารู้สึกว่าผ่อนคลายขึ้นนะครับในเรื่องการงานเนาะโอเคครับส่วนเรื่องการเงินนะ การเงินเป็นแนวโน้มที่ดีนะการเงินเนี่ยเป็นแนวโน้มที่ดี เพราะไพ่หลายๆใบที่เปิดขึ้นมาเนี่ยมันก็มีไพ่เหรียญขึ้นมาด้วยนะผมก็เลยมองว่าโอ้โห ก็ขอแสดงความยินดีแล้วกันแม้ว่าจะ ไม่ถึงกับว่าดีเลิศประเสริฐศรีอะไรแต่ก็น่าจะพอเป็นกำลังใจให้ชาวราศีมังกรผู้ที่เกิดเดือนมกราคมได้นะครับเพราะไพ่การเงินหลายๆใบเป็นดี ก็อย่างที่เคยพูดไว้ตลอดว่าไม่แนะนำให้เสี่ยงโชคไม่แนะนำให้ ลุ่มหลงกับการพนันขันต่อ แนะนำให้ทำมาหากินแนะนำให้วางแผนธุรกิจแนะนำให้ ขยันเก็บเงินนะครับเพราะปี64เนี่ยเราก็ไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะครับปี63เนี่ยเรายังไม่รู้เลยว่าจะเกิดโควิดขึ้นทุกอย่างมันเกินกว่าที่เราคาดคิดบางทีดีไม่ดีปี64นะดาวหางอาจจะพุ่งชนโลกก็ได้แล้วก็ไม่รู้นะครับเพราะฉะนั้นนะสิ่งที่เราทำได้คือเก็บเงิน ประหยัดการใช้จ่ายแล้วก็รู้จักเก็บรู้จักใช้รวมถึง สรรหาเพิ่มด้วยนะครับคือไพ่ดีๆมันขึ้นมาเนี่ยไพ่ของการขยันขันแข็งมีไพ่ของเงินรายรับที่เข้ามาไพ่ของภาวะกดดันทางการเงินที่ลดน้อยลง แต่ก็อย่าลืมนะครับผมก็บอกอยู่ตลอดเหมือนกันสำหรับผู้ที่คิดว่าราศีฉันจะหมดหนี้ไหมราศีฉันจะปลดหนี้ปลดสินได้ไหม ปีเกิดของฉันเดือนเกิดของฉันเนี่ยสามารถที่จะ ผ่อนคลายภาวะหนี้สินได้ไหมเนี่ยผมไม่ได้การันตีนะครับคือหมอดูท่านอื่นอาจจะการันตีในหลายๆคลิปว่า ราศีนั้นราศีนี้หมดหนี้แน่นอนหนี้หมดหนี้หายแน่นอนคือ คนที่หนี้หายคนที่หนี้หมดน่ะคือหมอดูนะครับคือพวกคุณไปแชร์เขาไงคุณแชร์เขาคุณแชร์เขาเขาก็ดังเขาก็หมดหนี้หมดสินเขาก็ยิ่งรวยขึ้นไปใหญ่นะครับแต่คนที่จนเหมือนเดิมคนที่หนี้ยังไม่หมดก็คือคุณ นะคุณจำได้ไหมล่ะเวลาคุณดูคลิปราศีไหนเนี่ย สนใจก่อนเลยราศีของฉันจะหมดหนี้หมดสินเขาโพสต์ไว้เขาแปะไว้ตรงหน้าโพสต์เลยหรือว่าแปะไว้ตรงหน้าคลิปบน YouTube เลยว่าราศีนี้ราศีนี้หมดหนี้แล้วกดเข้าไปดู ก็เราก็ดูมากี่ปีแล้วล่ะหลายปีแล้วไหมเราก็ยังเหมือนเดิมเราก็ยังหนี้ไม่หมดเพราะเราเองต่างหากที่รู้ว่าเราเนี่ยจะหนี้หมดเมื่อไหร่นะครับไม่ใช่หมอดูเราเองต่างหากที่รู้ว่าเราเดือนนึงเราจะหาเงินได้เท่าไหร่เพื่อไปใช้หนี้ บวกลบคูณหารตามหลักคณิตศาสตร์ง่ายๆไม่ต้องพึ่งหมอดูเรารู้ว่าเดือนนึงเราหาเงินได้เท่าไหร่แล้วเราจะเอาเงินไปใช้หนี้ได้เท่าไหร่ แล้วเรารู้ว่าเงินจะหมดไอ้หนี้จะหมดเมื่อไหร่เพราะว่าเราคำนวณได้ว่าเราปีปีนึงเดือนเดือนนึงเราหาเงินได้เท่าไหร่ ไม่ใช่หมอดูนะครับหลักคณิตศาสตร์ง่ายๆไม่ต้องพึ่งหมอดูเพราะหมอดูรวยหมดแล้วมีแต่เราที่จนนะครับเราแชร์เขาแชร์แชร์แชร์ไปดีใจดีใจบอกว่าราศีฉันจะหมดหนี้หมดสินแชร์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 ไป หมอดูก็ดังหมอดูก็รวย เราต่างหากที่ยังจนเหมือนเดิมหนี้ก็ยังไม่หมดหมอดูหนี้หมดแหละ เพราะฉะนั้นตัวเองสำคัญที่สุดนะครับผมถึงบอกไงว่าอย่าเชื่อหมอดูเชื่อมั่นในตัวเองพอ ไพ่คุณดีเรื่องการเงินผมก็อยากให้คุณได้รับสิ่งดีๆแต่ไม่จำเป็นต้องเชื่อผม ทุกอย่างอยู่ที่ตัวคุณเองขยันขันแข็งทำมาหากินทำมาหาเก็บนะครับไพ่การเงินค่อนข้างโปร่งใสในช่วง ครึ่งปีแรกของปี64เรื่องความรักนะครับเรื่องความรัก เหมือนว่า ค่อนข้างที่จะไม่รู้นะที่ผ่านมาเป็นไงไม่รู้นะแต่เปิดไพ่สำหรับชาวราศีมังกรในปี64เนี่ยมันมีเรื่องอึดอัดหรือเปล่าอ่ะ ไม่รู้นะคือที่ผ่านมามีความสุขหรือเปล่าไม่รู้นะปี63มีความสุขหรือเปล่าไม่รู้แต่ปี64เนี่ยเหมือนมีเรื่องอึดอัด มีเรื่องไม่ค่อยสบายใจเกิดขึ้น ก็ แนะนำว่าอย่าไปคิดมากแล้วกันเนาะคือเปิดไพ่มาแล้วเนี่ยคือไม่อยากจะพูดอะไรมากอะเพราะว่าไพ่มันไม่ค่อย work นะครับบางคนอาจจะดีก็ได้นะครับบางคนอาจจะมีครอบครัวมีลูกมีเต้าที่มีความสุขมีชีวิตคู่ที่ดี ในปี63ที่ผ่านมาแต่ปี64เนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้นผมก็ไม่รู้เพราะว่าผมเปิดไพ่ออกมาเนี่ยมันมีไพ่ของความสัมพันธ์ที่ อึดอัดหรือเรื่องราวภายในใจ หรือบางคนเนี่ย อาจจะมีภาวะรักซ้อนเกิดขึ้นอันนี้ผมพูดถึงบางคนนะบางคู่เนี่ยถ้าเขารักมั่นกันดีอยู่แล้วเนี่ยแต่อาจจะมีเรื่องอื่นมาทำให้ไม่สบายใจในชีวิตคู่ก็อาจจะมีบ้างแต่บางคู่ก็อาจจะมีปัญหาเรื่องรักซ้อนเช่นกันเพราะไพ่เนี่ยในกลุ่มไพ่เนี่ยมันไม่ได้เด่นเรื่องรักซ้อนแต่ปัญหาทุกอย่างเนี่ยเฮ้ยเราก็ต้องตีความโดยรวมว่าปัญหาชีวิตคู่เนี่ยมันมีเรื่องอะไรบ้างมีเรื่องเงินมีเรื่องความไม่เข้าใจกันมีเรื่องรักซ้อนมีหลายๆอย่างเพราะปัญหาไพ่ปัญหาเนี่ยมันขึ้น เราก็เลยไม่อาจคาดเดาได้ว่ามันจะเป็นเรื่องอะไรบ้าง ถ้าบางคนมีปัญหาชู้สาวมาตั้งแต่ปี63แล้วหรือว่ามีมานานแล้วเนี่ยมันก็ยังคงมีอยู่และปี64เนี่ยมันก็ยัง บ หมุนวนหมุนเวียนคือมันไม่ไปไหนมันก็ยังคาราคาซังอยู่ แม้ว่าไพ่ชุดนี้จะไม่ได้เด่นเรื่องรักซ้อนไม่ได้เด่นเรื่องรักซ้อนเลยแต่ผมก็ไม่อาจจะทิ้งน้ำหนักตรงนี้ไปได้ รักซ้อนหรือว่าบางคนแอบมีกิ๊กหรือเปล่าหรือบางคนยังเจ้าชู้อยู่สามีเธอยังเจ้าชู้อยู่หรือเปล่าภรรยาคุณยังเจ้าชู้อยู่หรือเปล่าผมก็ไม่รู้หรือว่ามีใครมาแอบเจาะแจ๊ะหรือเปล่าไม่รู้แต่ความอึดอัดในเรื่องชีวิตคู่ในปี64น่าจะมีเกิดขึ้นในช่วงครึ่งปีแรกสำหรับชาวราศีมังกรบางคนก็อาจจะรักกันดีไม่มีเรื่องชู้สาวมาปะปนแต่มีเรื่องอื่นมาแทนทำให้รู้สึกว่า มันเบื่อหรือเปล่ามันเซ็งหรือเปล่าก็ยังอยู่ด้วยกันแหละแต่มันเบื่อบางอย่างมันกังวลหรือว่ามันเครียดบางอย่างซึ่งภาวะความเครียดเนี่ย ก็อาจจะไม่ได้เป็นเกี่ยวข้องกับเรื่องความรักโดยตรงแต่อาจจะเกี่ยวข้องกับเรื่องอื่นเรื่องทำมาหากินเรื่องการหาเงินมาใช้จ่ายในครอบครัวแล้วพอมันเครียดมันกดดันมันก็ทะเลาะกันมันก็มีปัญหากัน นะ มองประเด็นอื่นด้วยอย่าไปมองเรื่องแบบความสัมพันธ์ระหว่างเราอย่างเดียวบางทีเราสองคนเนี่ยอาจจะรักกันดีแต่มันมีเรื่องอื่นไงเรื่องรอบตัวเนี่ยที่มันส่งผลต่อความเครียดพอเข้าบ้านมาก็ทะเลาะกันพอเข้าบ้านมาก็มีปัญหากันเพราะต่างคนต่างเครียดมาซึ่งทั้งที่มันไม่เกี่ยวกับเรื่องความรักเลยนะมันไม่เกี่ยวกับเรื่องสัมพันธ์ชู้สาวไม่เกี่ยวกับเรื่องอะไรทั้งสิ้นมันเป็นเรื่องการงานหรือว่าเรื่องทั่วไปที่เราเจอ แล้วเราเข้ามาเรามาทะเลาะกันเอง หรือว่ามาทะเลาะกันเพราะเรื่องในครอบครัว อาจจะเป็นประเด็นนี้ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นระวังไว้ก็ดีนะโอเคครับนี่คือดวงในช่วงครึ่งปีแรกสำหรับปีพุทธศักราช 2564 ผมรีบดูก่อนนะครับเพราะว่าผมกลัวว่าในช่วงนั้นอาจจะไม่ว่างอีกอาจจะหายไปอีกนะครับก็เลยรีบดูก่อนนะ ขอบคุณมากครับที่รับฟังจนจบเนาะ ชาวราศีมังกรขอบคุณมากที่รับฟังนะครับทุกอย่างต้องอยู่ที่วิจารณญาณของคุณอย่าให้หมอดูท่านไหนหรือว่าอย่าให้หมอดูคนไหนมาลิขิตชีวิตของเรานอกจากเราจะลิขิตชีวิตของเราด้วยตัวเราเองนะจ๊ะขอบคุณมากครับ สวัสดีครับคำพูดใดไม่เหมาะสมคำพูดใดไม่สมควรก็กราบขออภัยไว้ณตรงนี้ด้วยนะจ๊ะสวัสดีจ้ะ